เจ็บขามากเลย <laughs> ลื่นนะคะ สะบักสะบอมมาก ทุ่มเทกับการทำคลิปมากเลย มาอยู่เพชรบุรีสองวันนะคะ ต้องถ่ายให้ได้ห้าคลิปนะคะ ร่างกายแบบสะบักสะบอมมาก เหนื่อยมาก ตากแดด ทำคลิป คือ เหนื่อยสุดๆ แต่ว่าก็ต้องทำนะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนรออยู่นะ เอฟ ซี พอรออยู่ เพราะว่าต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณสำหรับล้านซับนะคะ โอ๊ยไม่ใช่ ยังไม่ถึง มโนไปก่อน แต่ก็อยากได้นะ แล้ววันนี้นะคะพอก็ยังอยู่ที่เพชรบุรีอยู่ วันนี้พอจะพามากันที่จุดถ่ายรูปแห่งใหม่นะคะ เพิ่งแบบใหม่สดๆร้อนๆเลย เขาบอกว่าวิวเนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันคือที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเหมือนจริงไหม นี่อยู่ตรงนี้เลย นี่ เป็นไงบ้างเหมือนไหม คือจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยก็คล้ายๆนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะ บนภูเขามันก็จะแบบโล้นๆหน่อยเนาะ มันก็จะอารมณ์เหมือนแบบหิมะ ตกปกคลุมอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะบอกเรื่องการเดินทางเนาะ การเดินทางนะคะ ให้ search Google ว่าจุดชมวิวเพชรบุรีสวิต นะคะ เพราะว่าตอนแรกพอ search คำว่าเขาอีบิดอ่ะ มันจะไปเข้าทางโรงงานเหมืองแร่อะไรอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็คือผิดทางนะ ให้ให้ search คำว่าจุดชมวิวเพชรบุรีสวิตก็จะมาถึงจุดนี้เลย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปลองถ่ายรูปดีกว่าว่า ถ่ายออกมาแล้วไปแต่งสีหน่อยนะ มันจะสวยจริงไหม เดี๋ยวรอชมรูปกันนะคะ ค่ะ แล้วจุดที่เขาแบบยอดฮิตที่เขามายืนถ่ายรูปกันนะคะ ก็จะมีจุดตรงนู้น เขาจะมีหินไว้ให้เรายืนนะคะ ก็ยืนถ่ายตรงนั้นจะเป็นมุมมหาชนเลย ก็คือตรงนั้นมันก็จะได้วิวหมดเลย ทั้งน้ำ ทั้งต้นสน แล้วก็ภูเขานะคะ เพื่อนๆ หรือว่าใครมีมุมอื่นอย่างเช่น ว่ายน้ำไป ไป ไปยืนตรงเกาะนู้นก็ได้นะคะ หินก้อนนู้น ก็จะได้วิวไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะคะ เป็นแบบนั้นก็ได้นะ เดี๋ยวแพรว่าแพรจะลองว่ายไป ล้อเล่นนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวเราลงไปยืนตรงนี้ดีกว่า แต่จริงๆ ถ้าเพื่อนๆมา ถ้ามันมีมุมไหนที่มันเก๋ๆ ก็ลองหามุมถ่ายดูก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆมันมุมมันก็จะมีแบบประมาณแค่เนี้ย มีลองหามุมที่มันแบบไม่เหมือนคนอื่นดู เดี๋ยวพาลงไปถ่ายรูปดีกว่า เดี๋ยวเอารูปมาให้ดู เดินไงวะเนี่ย ไม่รู้จะลงยังไงเสียวอยู่นะคะ รองเท้าก็ยังเป็นรองเท้าคู่เดิม เสียวลื่นไปอยู่อีกนะ เพราะว่ายังเจ็บขาอยู่เลยอะ ไปทางไหนดีวะ หรือว่าเราจะไหลลงไปสไลเดอร์ลงไปดี เราจะได้ไม่เจ็บเท้า เราจะได้ไม่ลื่นขาเจ็บ แต่พอมาตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณแบบบ่ายโมงนิดๆนะคะ แดดมันก็อาจจะไม่สวยหรอกแต่เดี๋ยวหามุมเอา โอเค ถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยอย่างที่พอบอกไหมนะคะ แต่จริงๆอะค่ะ คนที่จะมาจุดเนี้ย คือขอเป็นเวลาที่เราแบบกลับเข้ากรุงเทพดีกว่านะคะ ก็คือถ้าเรามาเที่ยวหัวหินแล้วมันเป็นทางผ่านขากลับอะ ก็แวะมาเที่ยว แต่ถ้าจะให้จุดมุ่งหมายมาเพื่อมาตรงนี้ถ่ายรูปเลย เพราะว่ามันก็มาถึงมันอาจจะเฟลนิดนึงนะ เพราะว่าจุดถ่ายรูปมันก็มีแค่ตรงนี้เฉยๆนะคะ มันไม่ได้แบบมีกิจกรรมอะไรทำเพิ่มเติมนะคะ ก็ ขากลับเราค่อยแวะเข้ามานะคะ จากถนนใหญ่ก็คือถนนเพชรเกษมเข้ามาเนี่ยประมาณ สิบ โลเองก็ เสิร์ชตามที่แพรบอกนะ ก็ได้มาถ่ายรูปเอาไว้ไปลง ไอ จี ลง Facebook กันนะ สวยๆนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ คลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ วันนี้แพรไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้แพรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย